มาอีกแล้ว เอา โอ้ฝุ่นจะนับเลย เอา โอ้ นู่น ไอ้นู่นไปทางนู้นเอา โอ้ฝุ่น ทีมงานสายบรรทุก โอ้ ยังอยู่ที่เดิมนะพี่น้องนะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ ไม่กล้าอีกแล้ว โอ้ สายลั่นอีกแล้ววันนี้ ลั่นทุ่ง เออ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจ ทุกท่านสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V สอง นะครับ อ้าวกลับมาชมคลิปกันต่อครับพี่น้อง ต่อจากคลิปเมื่อวานเนาะ อ้าวว้าวว้าวว้าวลั่นอีกแล้วลั่นอีกแล้ว โอ้ลั่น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  เอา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  เอาติดติดเอา เอายาวไป ยาวไป อีก อืม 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 โอ้ลั่นเนาะ ดินนุ่มแล้วนี่ โอ้โห สดจัดหน้าดู ฟังเสียงหน่อยดิ อืม เออ ยาวยาว ตรงนี้มันเป็นดินเหนียวนะ ดินเหนียวมาแล้ว เนี่ยดินเหนียวมาแล้วนี่ อืม อันนี้ก็ดินเหนียว เหนียวหมดเลยเนี่ย อันนี้จะทำทำการเกรดลงสระนะครับ โอ้ลงน้ำไปแล้วครับที่นี่ <laughs> โดยเจ้ารถไถ จี เอส หนึ่งร้อยสิบห้าแรงม้า ทำการเกรดลงสระไปแล้ว นี่นี่ลงไปเลย ไม่ลงใช่ไหม ลงมาเลย นี่ แต่ไม่ใช่ลงไปทางรถนะ <laughs> แต่ถ้าลงไปทางรถนี่เรียบร้อยเลยนะพี่น้อง เอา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  เอาแล้วแล้ว อ่าจอด โอ้ ทางนู้นพอทางนู้นแล้ว เยอะอยู่นะพี่น้อง อีกหลายเดือนนะกว่าจะเสร็จตรงนี้ อีกหลายเลยแหละ นี่ หมดเลยนี่ อันนี้ก็มีนี่ อันนี้ก็เทอยู่ อ่ะ มาชมคลิปกันต่อครับ โอ้เกือบจมละ อือ อืด อืด อืดอืด อืด ดินนวมมาแล้วนี่ ถนนอาจจะ นืดๆไปหน่อย